สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ krunamfon จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า วันนี้นะคะ คุณ krunamfon จะมาเล่านิทานเรื่องอะไรเอ่ย เอ๊ะวันนี้นะคะ คุณ krunamfon พาพี่หุ่นไล่กากับพี่ตุ๊กตาหิมะนะคะ มาพาเด็กๆเข้านอนมาส่งเด็กๆเข้านอนกันค่ะ ใครนะคะเด็กๆคนไหนที่พร้อมจะรับฟังนิทานกับคุณ krunamfon นะคะ ให้เตรียมผ้าห่มหนาๆขยับเข้ามานั่งใกล้ๆมาฟังนิทานก่อนนอนกันนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า หุ่นไล่กากับตุ๊กตาหิมะค่ะเด็กๆ ในฤดูหนาว อันหนาวเหน็บนะ เด็กๆมาเล่นสนุกกันที่สนามหน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะ เด็กๆทุกคนช่วยกันปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกสนาน บ้างก็นำหิมะมาปั้นเป็นลูกบอลปาใส่กัน ดูแล้วทุกคนมีความสุขจังเลย ผิดกับเจ้าหุ่นไล่กา ที่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ปลายทุ่งนา มันต้องทนยืนตากแดดตากฝน ทนร้อนทนหนาว โดยไม่มีใครมาเหลียวแล ผ่านไปหลายปี ปีแล้วปีเล่า จากเสื้อที่เคยอยู่ในสภาพที่พอสวมใส่ได้ บัดนี้มันทั้งขาดทั้งผุ แย่ยิ่งกว่าผ้าคีริ้วซะอีก ด้วยเหตุนี้ทำให้มันรู้สึกอิจฉาเจ้าตุ๊กตาหิมะเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมันได้มีผ้าผูกคอใหม่ๆทุกปี มีลูกกวาดสวยๆมาประดับบนตัวมัน เจ้าหุ่นไล่กาจึงคิดจะกำจัดเจ้าตุ๊กตาหิมะ แต่เอ๊ะ แล้วมันจะทำอย่างไรกับเจ้าตุ๊กตาหิมะดีล่ะ มันนึกถึงช่วงฤดูร้อน ช่วงนั้นไม่มีหิมะเลย อ๋อ ใช่แล้ว สิ่งที่มันคิดได้ก็คือ ต้องใช้ความร้อนเพื่อละลายเจ้าตุ๊กตาหิมะสินะ ในคืนนั้นเอง เจ้าหุ่นไล่กาได้แอบเข้าไปในบ้านของชาวนา มันตรงเข้าไปที่เตาผิง และหยิบฟืนท่อนที่มีไฟติดอยู่ออกมา ประกายไฟจากฟืนท่อนนั้นได้กระเด็นมาใส่ตัวมัน ซึ่งทำให้ ฉันจากฟาง มันนึกขึ้นได้ พยายามจะดับไฟ แต่ก็สายไปเสียแล้ว ไฟได้เผาไหม้ตัวมันจนหมดภายในไม่นาน นิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว เด็กๆเห็นไหมคะ จากที่เจ้าหุ่นไล่กานะคะ เคยมีเสื้อผ้าใส่ แต่ว่าเจ้าหุ่นไล่กาทำตัวน่ารักไหมคะเด็กๆไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะ เด็กๆว่าพฤติกรรมของเจ้าหุ่นไล่กาทำตัวแบบนี้น่ารักไหมคะ ไม่น่ารักเลย แล้วเด็กๆว่าพฤติกรรมแบบนี้น่าเอาเป็นแบบอย่างไหมคะ ไม่น่าเอาเป็นแบบอย่างเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเป็นเพื่อนกันต้องทำยังไงคะ เป็นเพื่อนกันต้องรักกันถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ krunamfon นะคะ กับเจ้าหุ่นไล่กาและตุ๊กตาหิมะ ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะจะนอนหลับฝันดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย